คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะพาไปพูดคุยกับนักแสดงสาวเสียงดี และเธอยังได้ฉายาเป็นสาวเก่งใจแกร่งอีกด้วยนะคะ อย่างสาวเฌอปรางนั่นเองคุณผู้ชม เรียกได้ว่าตอนนี้มีผลงานเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเออซีรีส์ Club Friday ตอนรักเธอไม่มีวันตายค่ะ แล้วก็ยังมีละครเรื่องบุษบาลุยไฟ แล้วก็ยังมี Thank you Teacher ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะไปเจอเธอในงานบวงสรวงนะคะกับพิธีบวงสรวงของละครซีรีส์ Club Friday The Series นั่นเองนะคะ ตอนรักเธอไม่มีวันตายเธอได้ร่วมแสดงด้วยก็เลยจะไปอัปเดตสักนิดหนึ่งนะคะเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญนะคะตัวละครอินมากขนาดไหนไปฟังค่ะ
ปะเป็นยังไงคะเรื่องนี้มา Club Friday เนาะ
เย้ได้มาเล่น Club Friday ค่ะ <laughs> ก็ได้มาเล่นหนึ่งตอนนะคะ เป็นเอ่อเป็นน้องสาวของพี่ออมสุชานะคะ เล่นเป็นปลายทองน้องสาวของรินทรอีกทีนึงค่ะรินทานสิไม่ใช่รินทรรินทานนะคะ ก็บทบาทฉีกอยู่มันเหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เป็นเด็กครีเอทีฟค่ะ <laughs> เป็นเด็กติสนะคะ เราก็เลยทำการเปลี่ยนสีผมสักนิดนึง เพราะตอนอ่านบทแล้ว เอ๊ะ ถ้าหนูผมดำเงี่ยมเนี่ย มันจะดูเรียบร้อยเกินไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เออ เปลี่ยน character มาเป็นลุคสาวเท่ๆ สาวติสนิดนึงค่ะ อืม
request เองเลยอะคะว่าแบบเราอยาก
ใช่ใช่หนู request เพราะว่าหนูอ่านบทแล้วหนูรู้สึกว่าผมที่หนูเป็นอยู่ก่อนหน้านี้มันไม่เข้าเท่าไหร่ <laughs> ใช่ ก็เลยเสนอเสนอ
ยังไงทำไมถึงออกมาเป็นสีนี้ยังไง
เพราะว่าเป็นแบบลุคเท่ๆค่ะแล้วรู้สึกว่าเออมันต้องมีไฮลงนิดไฮลงไฮไลท์นิดหน่อยก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบจะเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนเท่แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับผิดชอบอะไรในชีวิตเยอะเพราะว่าพอพ่อแม่เสียเนี่ยก็อยู่กับพี่สาวพี่สาวเป็นเหมือนแม่อีกหนึ่งคนพี่สาวจัดการให้ทุกอย่างเลยเราเป็นเด็กที่ตามใจตัวเองชิลทำนู่นทำนี่ทำตามอารมณ์อารมณ์เยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่เชอเลย
ใช่ไหมมันต่างจากเธอแบบสิ้นเชิงเลยอ่ะ
ใช่ใช่เชอเชอน่าจะอยากทำอยู่บ้างแต่ถ้าไม่ได้ใช่เพราะงานเชอก็คงไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบฉันอยากทำฉันก็ทำฉันจะเท่อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพอทำแล้วเป็นยังไงชอบไหม
ชอบชอบค่ะชอบชอบลุคนี้เหมือนกันก็ก็ดูเท่เหมือนกันตอนนี้หนูก็แบบเอ๊ะหนูจะม้วนผมหนูจะปล่อยตรงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่
ดูมีความสนุกกับการมาเล่นเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่สนุกค่ะแต่ว่าในเรื่องเครียดนะคะ <laughs> อยากรู้ว่าเครียดเพราะอะไรไปตามดูก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ตัวละครปลายทองเนี่ยต้องต้องรู้สึกว่าฉันต้องรับผิดชอบฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้หลุดไปฉันจะไม่ปล่อยให้พี่สาวฉันเป็นอะไรเออพี่สาวเป็นอะไรล่ะ
ไม่รู้ต้องไปรอดู
<laughs> ไปรอดูกันนะคะ ยากนะคะสำหรับเชอคือยากนะคะเพราะว่าเอ่อเป็นชีวิตวัยที่หนูขาดหายมานานพอสมควรในเรื่องความรักนะ หนูก็เลยแบบ เอ๊ะ ฉันจะต้องเอาส่วนไหนแบบไหนมาบ้าง เพราะเรื่องนี้คู่รอง หนูเป็นคู่รองกับเล่นกับมอสที่เป็นจุงที่เป็นแฟนกับปลายทองกับจุงเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เอ๊ะ เขาดูรักกันหวานชื่นมากเลย เรา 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 เรายังไงกันดีนะ
ช่วงนี้เราไม่ไม่ชีวิตเราไม่โรแมนติก
เราไม่โรแมนติกเลยค่ะ เราขาดความโรแมนติกมานานมากนะ เออ ก็เลยแบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอยากเวิร์กช็อปก่อน แต่ยังไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ย เลยแบบ อ่ะ ลองดู ลุยไปเท่าที่เราคิดว่าปลายทองจะเป็น เพราะปลายทองเขาทำตามอารมณ์ค่ะ เออ
ตอนนี้ก็คือเริ่มถ่ายไปแล้วเรียบร้อย
เริ่มถ่ายแล้วค่ะ ได้ไปหนึ่งคิวค่ะ โอเค ก็ตื่นเต้นกว่าที่คิด แล้วก็รู้สึกว่าพี่ออมเก่งมากเลยอ่ะ หนูรู้สึกว่าเอาแล้วต้องปะทะกับพี่ออม โดนพี่ออมด่าอะไรเงี้ย <laughs> พี่ออมด่า พี่ออมตบคนอื่นด้วย เออ ก็เลยแบบว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ตัวละครที่ได้เล่นก็ ปากไม่ตรงกับใจอ่ะ ไอ้นี่ก็คือแบบอ่านบทไปแล้วแบบ โอ้โหลูกคนเขาดีขนาดนี้ลูกรักษาเขาน้อย อะไรอย่างงี้ ใช่ อยากรู้ว่าเชอปากจัดปากร้ายขนาดไหนก็ไปดูกันได้นะคะ
หลับเยอะไหมเราเออ
ด่าค่ะ รอบนี้ด่าเยอะเลย
เออ มันถึงเวลไหน
ด่าแฟนตัวเองด้วยประเด็นเนี่ย
อ่า
อ๋อ ไม่บอกว่าหนูก็มี part ด่าคนหนูอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้อ่านออกมาเท่าไหร่ ใช่
มันไปถึงเวลไหนคำหยาบเลยไหมหรืออะไรยังไงหรือด่าแบบให้มีจิตสำนึกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
คือน้องเป็นคนตัวปลายทองอะค่ะ หนูเป็นน้องหนูนะ ก็คือตัวละครเป็นน้องที่แบบ ปากอย่างใจอย่างอะ พูดไม่คิด ปากไว คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น อืม ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น แค่นั้นแหละ ซึ่งเชอเป็นพวก เดี๋ยวก่อน เชอหยุด คืออ่านไปแล้วแบบ อืม น้องจ๋า คนเขาดีขนาดนั้นน่ะลูก เออ เขารักเราขนาดนั้น เราจะไปทำร้ายจิตใจเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เป็นความรักที่แบบ หนูก็ไม่ เอ่อ อันนี้หนูไม่ หนูไม่รู้เหมือนกันว่าความรักสมัยนี้เป็นยังไง แต่ว่าหนูได้คุยกับผู้เขียนบทนะคะ พี่บุ๊ก แล้วก็ได้คุยกับผู้กำกับพี่ชู เมื่อวันที่แบบได้ออกกองกันว่าแบบ เออ ตัวละครนี้เขาเป็นความรักประมาณไหน เขาบอกเป็นความรักในเด็กวัยแบบ ยี่สิบ ต้นๆในสมัยนี้ ในมุมมองของเขา ที่เป็นเหมือนเพื่อนกันเสียมากกว่า แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักไปด้วยกัน เรามีอะไรเราแชร์กัน มีอะไรเราด่ากันได้ แต่ด่ากันแต่แบบรักกันจะตายอ่ะ เออ คือรักมากจน จนรู้สึกว่าอะไรก็ ก็ ก็ได้ อะไรก็ได้กับอีกคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นเหรอคะ เป็นหนูนี่ไม่มีทางเลยนะพี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
เหมือนพอเล่นละครแล้วเราก็เรียนรู้ตัวละครเรียนรู้ชีวิตไปด้วยกับตัวละครเลยเนาะ
ใช่ค่ะได้รู้ชีวิตใหม่ๆไปด้วยว่า อ๋อ มีคนมี เขามีมุมแบบนี้กันด้วยนะ คนที่แบบด่ากันจะตาย แต่แบบรักกันจะตายก็มีเหมือนกัน เออ
เรียกได้ว่าต้องทำความเข้าใจนะคะ ซึ่งบทบาทที่ได้รับไปเธอบอกว่าต้องเป็นคนที่เข้าใจในความรักของตัวละครที่ได้รับนั่นเองนะคะ พูดคุยต่อค่ะ อัปเดตผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามอย่างจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุษบาลุยไฟ และก็ Thank you Teacher เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังค่ะ
เรื่องเลยปะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ on air อยู่ สอง เรื่องนะคะ บุษบาลุยไฟทางช่องไทย พี บี เอส เล่นเป็นลำจวนนะคะ เป็นละครพีเรียดย้อนหลัง เอ้ย ย้อนยุค ชมย้อนหลังได้ทางแอปวิภาค่ะ อ่า อีกหนึ่งเรื่องนะคะ คือ Thank you Teacher เล่นเป็นครูโกะนะคะ เป็นครู เป็นนักเรียน นักศึกษาที่กำลังอยากเป็นครู แล้วเขาก็ได้พาทุกคนไปเรียนรู้ว่าชีวิตการเป็นครูเนี่ย มันต้องเจออะไรบ้าง ซึ่งอยู่ในทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะคะ ซึ่งดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ออกมาแล้ว เจ็ด ตอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างชีวิตการเป็นนักแสดงชอบไหมสนุกกับมันยังไง
คือจริงๆ อันนี้ถ่ายทำไว้ไว้พอสมควรตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมัน มันก็ทำให้เราได้เข้าถึงบทบาทใหม่ๆ ได้ได้เจอตัวเองในมุมใหม่ๆ ที่หนูแบบตายแล้วฉันไปพูดอะไรแอลผู้ชายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออก็มีหรือแบบเป็นคนที่โก๊ะกว่าที่คิดได้กับครูโกะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเป็นลูกเจี๊ยบวิ่งไปวิ่งมาพยักหน้ากับทุกอย่าง ทั้งๆที่ถ้าเป็นเชอก็คือแบบหยุด
เออ
พออย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้เป็นหลายอย่างดีเนาะในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะได้เข้าใจผู้คนในหลากหลายมุมมองมากขึ้น แล้วก็ถ้าในเรื่องครูโกะเนี่ยหนูรู้สึกว่าอยากกลับไปเป็นเด็กแล้วก็ทำตัวให้น่ารักกับครูตัวเองอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกสงสารมากเลยอะแบบโอ๊ยตายแล้วการเป็นครูมันเหนื่อยกว่าที่เราคิดแฮะอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าเออแสดงว่าตอนเราเรียนเราก็แสบ
ไม่แสบค่ะแต่เป็นคนชอบถามชอบดื้อแบบไปถามชอบไปนั่งกวนไปกวนอาจารย์อยู่อะแบบไปกวนแบบอาจารย์ครูคะอันนี้ทำอย่างนี้ได้ไหมคะครูคะครูคะครูคะอยู่อย่างเงี้ยจนครูแบบอ๋อพอเถอะหนูก็แบบอ๋อหนูน่าจะแบบ ค่อยๆหาค่อยลาบางทีครูเขาอาจจะเหนื่อยแล้วเพราะนี่จะแบบครูว่างมาที่โต๊ะเมื่อไหร่แล้วก็แบบครูคะดูนี่ให้หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยไปรับไปชอบไปถามชอบไปคุยอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งบางทีอาจจะเบียดเบียนเวลาชีวิตครูเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้เข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวโกะอีกอันหนึ่งที่ที่เล่นเป็นลำเอ้ยตัวลำจวนค่ะที่ที่เล่นเป็นเหมือนเด็กสิบเจ็ด หนูก็สบายเลยค่ะเล่นเป็นเด็กเลยค่ะ Express and Happy Enjoy มากว่ากรสักวาอะไรเงี้ยเจ้ยแจ้วทุกคนก็คือแบบไม่ใช่เชิญเลยเจ้ยแจ้วอะไรขนาดนั้น
แล้วแบบนี้อยากเล่นอยากมีสักครั้งไหมที่ได้เล่นตัวละครที่ตรงกับตัวเองอะไรเงี้ยอยาก
ตรงกับตัวเองเหรอคะเคยเล่นมาแล้วค่อนข้างเยอะนะคะแต่มันเป็น part หนึ่งเช่นผีเพชรเป็นผีพายเป็น part แบบเมื่อก่อนที่ค่อนข้างจะแบบ
อ่าอ่าอ่า
อ่าอยู่กับ <laughs> อยู่กับอยู่กับกรอบ
ไอ้สามร้อยหกสิบห้าวันว่าฉันว่าเธออย่างเงี้ยว่า
เอ อใช่อยู่กับกรอบดังนั้นก็ไม่ค่อยแสดงสีหน้าไม่ค่อยแสดง expression ซึ่งก็เป็นเชิงเมื่อก่อนมีมีมุมที่เป็นประมาณนั้นอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยมันไม่ต้องแล้วค่ะ <laughs> เอาอะไรที่แบบแตกต่างมาให้หนูเล่นดีกว่าหนูสนุกแล้วตอนเนี้ยเริ่มคลายมากขึ้นเข้าใจว่าอ๋อนี่คือการแสดงนี่คือแบบ มันมีหลายอย่างมากขึ้นมาหลายอย่างมากกว่าที่เราคิดในชีวิตของของคนเราอะไรเงี้ยหรืออารมณ์ความรู้สึกหนูก็เมื่อก่อนก็ไม่ค่อย accept อารมณ์ด้านลบของตัวเองเท่าไหร่ตอนนี้ก็คือแบบเก่งขึ้นดูแลแล้วก็ยอมรับมันได้มากขึ้นค่ะ
โอ้โห พร้อมลุยทุกบทบาทจริงๆ ท้าทายจริงๆเลยนะคะ เขาก็บอกว่าอยากลองบทที่ไกลตัวมากๆเหมือนกัน เพราะว่าอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อัปเดตกันต่อค่ะ เฌอปรางกับเป้าหมายในสายนักแสดงเธอวางไว้ยังไงบ้าง และที่สำคัญนะคะ หน้าที่ชิไฮนินและก็นักแสดงเนี่ยแบ่งเวลายังไงบ้าง ไปฟังค่ะ
เป้าหมายใหม่เหรอคะไม่ได้มีมากขึ้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ตั้งใจไว้คือยังยังอยากมีผลงานให้แฟนๆได้ได้ได้เห็นได้รับชมกันอยู่ถ้าถ้าในเรื่องที่แบบสูงสุดเลยเนี่ยคงเป็นการได้รับรางวัลใหญ่สักรางวัลสักเวทีหนึ่งที่แบบเจอบทที่แบบเออ พาเราไปถึงจุดนั้นได้เราเพราะว่าหนูเป็นคนเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้ว <laughs> บทเล็กบทน้อยเราก็แบบลุยไปกับมันอย่างเต็มที่แต่ก็คือถ้าถ้าสูงสุดก็คงเป็นประมาณนั้นแต่ว่าหวังว่าอยากทำแบบอวอร์หรือได้เจออวอร์หรือนักแสดงท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านแบบอยากจะมีถึงแม้ว่าเราจะอายุเท่านั้นยังคงมีการแสดงได้ทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็สนุกมากมันเป็นงานที่ได้เจอสิ่งใหม่ๆบทใหม่ๆหรือบทบาทใหม่ๆบทอาจจะใกล้เดิมบ้างแต่ว่าก็เจอกับคนใหม่คู่เล่นนักแสดงใหม่สถานที่ใหม่อะไรตลอดเวลาแบบไปเจอออกกองอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ไอออฟฟิศมันไม่ใช่ในที่ที่เดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
เนาะให้กลับไปทำงานออฟฟิศคงไม่ได้แล้วไม่ใช่ทางแล้วแหละ
น่าจะไม่ใช่ทางแล้วค่ะแต่ทำได้นะไม่ไม่ติดแต่คงแบบว่าเออขอออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะ <laughs> ขอไปทำงานแบบเออร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวส่งงานกลับเข้าไปให้อะไรเงี้ยเพราะชินแล้วการไปนู่นไปนี่ทำงานแบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็ หลังจากวันนี้เสร็จใช่ไหมคะสมมุติทั้งวันเราออกสื่อในนามเฌอปรางอารีย์กุลนั้นเวลาว่างของเราเราก็จะเป็นเฌอปรางที่ให้นินนะ <laughs> ไม่ว่าจะตอนกินข้าวไม่ว่าจะตอนตอบไลน์เล่นหยิบมือถือขึ้นมาก็ดูแลโอเคมีใครไลน์อะไรมาหาบ้างอะไรแบบนี้แบบมาเสพมาหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นที่จะเป็น part ส่วนนั้นถ้าเลิกดึกก็ใช้เวลาประมาณสี่ทุ่มถึงประมาณตีสองในการเคลียร์งานทุกๆอย่างของที่ให้นินนะคะแบบตอบไลน์ตอบนู่นวางแผนให้น้องต่อไปอะไรเงี้ย
โอ้โห เก่งจริงๆนะคะสำหรับเธอคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ทิ้งท้ายนี้นะคะให้เฌอปรางได้พูดถึงนะคะกับสามโปรเจกต์เธอบอกว่างานนี้ทุ่มเต็มร้อยแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเขามี plan วันหยุดดูแลตัวเองดีๆคุณเดี๋ยวไปฟังจากเธอค่ะ
เพราะว่ามีคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ห้าหก สิงหาคมนี้นะคะซึ่งเชอมีหน้าที่ในการ produce วางแผนแล้วก็ดูภาพรวมของงานคอนเสิร์ตทั้งสองวันนะคะมีงาน Gen สาม นะคะ Third Generation Rabbit in Wonderland ของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ในวันที่ ห้า เวลาประมาณบ่ายโมงซึ่งจะเปิดจองบัตรแล้วนะคะวันที่ แปด เก้า นี้ที่จะถึงนี้แล้วก็อีกงานหนึ่งงานใหญ่ที่รวม member ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คนค่ะ เออ ปั่นเหงื่อแป๊บ
ฟังแล้วยังปาดเหงื่อแทน
เจ็ดสิบสี่ คนนะคะ บี เอ็น เค สี่สิบแปด versus ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด Concert นะคะ The Battle of Idol ก็จะเป็นทั้งกรุงเทพและเชียงใหม่มามาเจอกันมาโชว์ด้วยกัน เจ็ดสิบสี่ คนบนเวทีไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแบบจริงจังขนาดนี้อันนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบจริงจังขนาดนี้แล้วเราก็เป็นคน plan อ้าว จัดตารางซ้อมน้องๆใครขึ้น unit ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปวดหัวอยู่แล้วก็เอ่อออกแบบเวทีในบางส่วนออกแบบ blocking เต้นน้องแบบบางเพลงเราแบ่งงานกับอิซึจังนะอิซึรินาซังที่เป็นชิไฮนินอยู่ที่ <laughs> เป็นชิไฮนินอยู่ที่เชียงใหม่นะคะก็แบ่งงานกันแล้วก็มีทางครูเต้นครูร้องที่คอยช่วยกับพวกหนูอยู่ด้วยค่ะแล้วก็ทีม stage supply ก็เริ่มประชุมกันเรื่อยๆเราก็แบบว่าประชุมกันทุกอาทิตย์ค่ะ ซึ่งบางวันหนูเข้าไม่ได้เดี๋ยวหนูจะตามนะพี่ <laughs> แต่หนูจะพยายามเข้าให้ได้ค่ะใช่ ยี่สิบชั่วโมงค่อนข้างคุ้มค่ะก็ถ้าแบบทำงานทั้งวันแบบอ่ะเริ่มวันนี้เริ่มแปดโมงเก้าโมงอะไรเงี้ยก็จะถึงแบบถ้างานตัวเองก็แบบถึงประมาณสี่โมงอ่ะซ้อมเต้นหกโมงถึงห้าทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มแล้วก็ไปเคลียร์งานตัวเองต่ออะไรอย่างเงี้ย ถึงประมาณเกือบตีหนึ่งตีสองค่ะแล้วก็ตื่นใหม่ตอนเช้า
แผนวันอ่ะ
จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าจะตอบละเออตอบแบบ message ตอบข้อความอยู่เรื่อยๆ
แผนวันหยุดให้ตัวเองบ้างหรือยังเห็นรอบ
ใช่ plan ไว้บ้างค่ะจะ
โน้นมีวันหยุดเจ็ดวันคือเล่นเกมเจ็ดวันรอบนี้
ใช
plan ไว้บ้างหรือยัง
่ เอ่อรอบนี้ยังไม่ได้ plan ยาวค่ะแต่มี plan เพื่อไปทำบุญนะคะมีทำมาช่วงไทยทำบุญช่วงปลายปีทำกฐินทอดกฐินนะคะก็สามารถมาร่วมทอดกฐินกันได้นะคะไปติดตามของคุณแม่เชอได้นะคะถ้าเกิดใครใครแบบว่าเอ่อรู้ว่าแบบคุณแม่ผ่านช่องทางไหนก็ก็ไปไปดูกันได้นะคะเพราะว่าจะมีทอดกฐินใหญ่ที่ทำที่วัดที่ ที่จังหวัดสักหนึ่งจังหวัดหนูขออภัยด้วยจำ อะไรนะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ แฟนๆรู้ดีกว่าเชออีกนะคะอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเราจะไปทำทอดกฐินที่นั่นนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันค่ะก็มาร่วมกันได้นะคะก็เป็น plan ที่คุณแม่บอกว่าจองตัวนะคะได้เลยค่ะแม่หนูลางานไปล่วงหน้าสามเดือนแล้วค่ะเย้ <laughs> แต่นอกจากนั้นก็จะไปพวกหาหมอค่ะหาหมอกายภาพเดือนละครั้งโดยประมาณที่ที่มักจะมักจะเขาเรียกว่าดูแลร่างกายตัวเองใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ฉายานี้นะคะเหมาะกับเธอมากๆเลยนะคะสาวเก่งใจแกร่งจริงๆค่ะสำหรับเฌอปรางอารีย์กุลนะคะต้องติดตามทุกๆผลงานของเธอด้วยค่ะ